การเริ่มต้นนะครับโดยไม่มีสารอาหารเพียงพอนะครับในแต่ละวันตอนเช้านะครับมันจะทำให้เรารู้สึกอารมณ์เนี่ยหงุดหงิดงุนง่านนะประสิทธิภาพในการเรียนรู้ความจำเนี่ยและประสิทธิภาพในการทำงานลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารเช้าเนี่ยมันจึงเป็นความสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะครับสาเหตุก็เพราะว่าเมื่อเปรียบอาหารเช้าเนี่ยมันเป็นกุญแจสำคัญในการเริ่มกระบวนการต่างๆนะครับในร่างกายของเราในแต่ละวันนะเนื่องจากว่าหลังจากที่ร่างกายผ่านการพักผ่อนมามากกว่า 12 ชั่วโมงแล้วใช่ไหมครับเนื้อเยื่อฮอร์โมนต่างๆพวกนี้ ร่างกายเนี่ยมันจำเป็นจะต้องได้รับสิ่งกระตุ้นเข้าไปนะครับในการเริ่มต้นทำงานทำให้เขาตอบสนองต่อการทำงานของเราร่างกายเราเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพตลอดทั้งวันอย่างเช่น ถ้าหลังจากที่ร่างกายเข้าสู่ภาวะนะครับที่เรียกว่านอนหลับแล้วนะการเผาผลาญในร่างกายเราจะลดลงใช่ป่ะหลังจากรับทานอาหารเช้าเข้าไปปั๊บเนี่ยครับมันจะช่วยเข้าไปปลุกนะครับระบบการเผาผลาญให้ร่างกายเนี่ยกลับมาทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะ นะครับแต่ถ้าในแง่สมมุติว่าเรางด รับประทานอาหารเช้านะครับมันก็จะทำให้ร่างกายเนี่ย เริ่มต้นวันใหม่เนี่ยได้ช้ากว่านะครับนาฬิกาชีวิตนะครับ เมื่อรับประทานอาหารนะครับหลังจากนะครับนั้นเนี่ยจึงส่งผลต่อระบบการทำงานเผาผลาญเราเนี่ยมันทำงานได้ไม่เต็มที่ประสิทธิภาพในการทำงานของร่างกายในการดูดซึมสารอาหารต่างๆก็แล้วแต่ตัวนี้ลดต่ำลง เลยมีผลทำให้นะครับร่างกายได้รับสารอาหารไม่เพียงพอจึงเกิดความไม่เป็นปกตินะครับในด้านของร่างกายและด้านอารมณ์นะครับหงุดหงิดงุนง่านประสิทธิภาพในเรื่องความรู้ความจำต่างๆพวกนี้รวมถึงสมาธิในการทำงานตลอดทั้งวันลดต่ำลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะครับไม่ติดขัดอะไรเนี่ยไม่อยากให้ขาดเลยนะครับเพื่อนๆอาหารเช้าเนี่ย นะครับเพื่อนท่านใดที่มีคำถามปัญหานะครับเกี่ยวกับอยากจะปรึกษาเรื่องของสุขภาพก็ดีเรื่องการลดน้ำหนักลดไขมันนะครับก็สามารถพิมพ์ปัญหาคำถามเข้ามาในคอมเมนต์ไว้นะครับพูดคุยกันนะครับ